ชื่อแยนะสะแลแมก๊ะนะเป็นผู้ประสานงานเหตุการณ์ตากใบ สิบแปด ปีมา วันนั้นก๊ะนะอยู่ในในเกิดเหตุเหมือนกันก๊ะนะไปประมาณสิบโมงแรกๆเราไม่รู้ว่าเราจะไปไหนเราเพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าเกิดเหตุอะไรแต่ช่วงก๊ะนะไปสิบโมงเนี้ย ตอนนั้นทหารยังไม่ห้ามที่เราเข้าไปเราก็เข้าไปเพราะเขาไปจะออกมาไม่ได้เราหาลูกก็ยังไม่เจอแล้วตอนนั้นก็กำลังไม่ได้ชุลมุนบางคนก็เรียกร้องให้ให้ปล่อยจรบเท่านั้นเองเราอยู่จนกระทั่งบ่ายโมงเราก็รีบละหมาดแล้วก็เราจะออกมาไม่ได้รถที่ฉีดน้ำอยู่ล้อมหมดแล้วบ่ายสามเขาก็สลายชุมนุมก๊ะนะนี่หลีกตลอดเลยน้ำก็ไม่โดนแต่ว่าชาวบ้านผู้หญิงคนอื่นเป็นร้อยๆคนรีบไม่ไหวผู้ชายเขาก็หนีลงแม่น้ำผู้หญิงเยอะแต่ว่าผู้หญิงไม่เคยออกปากก๊ะนะก็ออกเดินทางไปตั้งแต่เช้าเพราะว่าลูกผู้ชายคนหนึ่งก็ติดในนั้นในหมู่บ้านนี้เกือบสามสิบคนไปเฝ้าที่หน้าประตูของค่ายอิงคยุทธแต่ว่าพอถึงห้าทุ่มแล้วก็ทหารก็บอกว่ากลับได้แล้วเราบอกว่าเราขอนอนที่นี่ได้ไหมก็บอกว่าไม่ได้อีกวันหนึ่งก๊ะนะเดินทางไปเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเออลูกชายเรายังอยู่ในนั้นไหมหรือว่าเสียชีวิตวันที่สองนี้มีโทรศัพท์ลูกชายคนหนึ่งที่อยู่ข้างในก็บอกว่าเขาไม่เป็นอะไรแต่แกก็บอกคนนู้นคนนี้คนนี้เสียหลายคนอะไรแบบนี้ คนที่เสียชีวิตก็สองคนสามคนในหมู่บ้านเขาก็เอากลับมาบ้านทุกคนก็ประมาณเดือนหนึ่งในชุมชนนั้นแบบน่าเศร้าหมดเลยข้าวไม่กินข้าวไม่หิวเลยบางคนเขาก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะทำไมรัฐมาทำแบบนี้เพราะว่าจริงๆเขาไม่ได้ผิดอะไรเขาก็แค่เรียกร้องให้ปล่อยชรบเท่านั้นเองแต่ช่วงนั้นชาวบ้านมันก็ไม่กล้าพูดเขากลัวมากเลยเวลาเจอทหารเวลามีทหารเข้ามานี่ สมมุติว่ก๊ะนะอยู่ข้างในใช่ไหมแต่ว่าชาวบ้านอยู่ข้างนอกที่จะเข้ามานี่แกก็โทรมาแล้วก๊ะนะทำไมทหารมาเยอะอะไรแบบนี้เขากลัวมากเลยกับทหาร เราก็ไม่รู้จะทำยังไง แล้วก็ทางองค์กรทุกองค์กรก็เริ่มเข้ามา มาให้เยียวยาเข้ามาดูแลปกปะกับชาวบ้าน ช่วงนั้นก็รู้สึกว่าดีหน่อย เรารู้ว่าของเรานี้ติดแกนนำตากใบ ที่เขาพูดแกนนำตากใบ เพราะว่าเขาก็เลือกคนตากใบหมดเลย ห้าสิบแปด คนนี้เป็นแกนนำ แต่จริงๆแกนนำในพื้นที่ไม่มี เขาไม่รู้ว่า ผู้คนเหล่านี้มาจากไหน หลานๆเราลูกๆเรา เราอยากจะให้อยู่ในสังคม แต่บางทีนะ ส่วนมากเขารู้ว่าเออกะนะลูกเขาเป็นกบฏอะไรแบบนี้เราไม่ชอบที่สุดเลย บางทีนะสมัยก่อนสิบ สิบปีนี้ เวลาเกิดเหตุที่ไหนเขาชอบมาปิดล้อมบ้านกันนะเลย ถ้าสมมุติว่าเกิดเหตุที่ไหนระเบิดที่ไหนก็ก็สงสัยพวกเรานั่นแหละ อืม แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว เราก็อยากจะให้กำลังใจผู้หญิงผู้ชายตายและผู้หญิงไม่มีงานทำผู้หญิงมันต้องรับภาระเยอะเพราะว่าลูกอีกบางทีเขาบอกว่าเงินเยียวยาไม่ได้ที่ไหนคนที่เสียชีวิตถ้าเรารู้เราก็พยายามไปเยี่ยมไปเยี่ยมให้กำลังใจบางคนก็นอนไม่หลับเราต้องพยายามช่วยคนเหล่านี้ให้เยอะก็เราก็รับเรื่องมาคุยเราก็ประสานไปก็สำเร็จตรงนี้แกก็ดีใจตอนนี้เขาก็คิดมีอะไรเขาก็บอกว่าเหมือนกับพี่น้องกันอะไรแบบนี้ก๊ะนะก็เยียวยาตัวเองตลอดแล้วก็หลังจากนั้นสามีเสียชีวิตถูกยิงเขาบอกว่าที่ยิงไปนั้นเขาไม่ได้โกรธสามีเขาไม่อยากจะให้กายนะทำงานแบบนี้แต่เรานี่ต้องทำเยียวยาจิตใจเราเราว่ายังไงกูต้องสู้สู้เพื่อประชาชนเพื่อชาวบ้านเพราะว่ามีอีกหลายคนนะเราไม่เคยแบบว่าสามีเสียแล้วเราก็คิดว่าเราจะหยุดเราไม่หยุดก็ทุกคนบอกว่ากะนะระวังนะเดี๋ยวนี้เขาจะเก็บเป็นผู้หญิงอะไรแบบนี้เราก็บอกว่าเอ๊ะเขาไม่ใช่พระเจ้าเขาจะทำไม่ได้นอกจากพระเจ้าอย่างเดียวที่ทำให้เราอยู่ เพราะที่กะนะพูดแบบนี้บางทีเราก็ท้อเหมือนกันนะเราก็มีความกลัวแต่พอมาอยู่เราคิดแบบนี้เราก็เฉยเฉย ปีแรกๆชาวบ้านไม่สนับสนุนเท่าไหร่เขากลัวพอหลังๆจากนี้ชาวบ้านในหมู่บ้านนี้เข้าใจก็รู้สึกว่าเราก็ดีใจแล้วที่ทุกคนเข้าใจแล้วก็เจ้าหน้าที่รัฐก็เข้าใจ แรกๆเขาก็บอกว่าจัดไปทำไมอะไรแบบนี้เขาก็โกรธเราบอกว่าไม่ได้ประวัติศาสตร์เป็นของคนตั้งแต่ผู้ใหญ่อะไรเขาก็ไม่เคยเกิดเหตุแบบนี้ไม่ต้องโกรธเราไม่ได้จัดมาเป็นเวทีต่อสู้กับเจ้าหน้าที่รัฐไม่มีเราก็เรียกให้เขาละหมาดฮายาตถึงวันนั้น ถึงวันที่ครบรอบเราก็จะทำบุญคนที่เสียชีวิตไปด้วย ข้ออนาคตของกะก็ไม่อยากจะให้เป็นแบบนี้ต่อไปอะไรแบบนี้แหละเพราะว่ามีครั้งเดียวก็พอและคุ้มแล้วใช่ไหมเพราะว่าที่กะ กำลัง เรียกร้อง เอ่อตอนนี้ก็อยากจะให้สงบ อยากไม่ให้มีตรงนี้แล้วก็เพราะว่าเราต้องสร้างให้ความเข้าใจให้มากที่สุดกว่านี้ <laughs> ถึงไม่ว่าเจ้าหน้าที่ไหนคนไหนมาเขาก็มาหาเราเราก็คุยเรื่องตลอดคุยเรื่องตากใบตลอดให้เขาฟังเพื่อเราจะแก้ปัญหาไม่อยากจะให้เกิดขึ้นก็ความสงบนี้เราก็เราก็ไม่ใช่เพื่อเราตัวเราเองนะเราก็ทุกคนในสามจังหวัดอยากจะให้เป็นแบบนั้นนั่นแหละที่เราพยายามคุยกับเจ้าหน้าที่ให้มากที่สุดเพราะว่าทุกคนก็ไม่อยากได้ไม่อยากเอาที่เกิดมาเป็นแบบนี้ใช่ไหมก็อยากจะให้สงบ
workpoint Today สาระความรู้เพื่อวันนี้